พี่น้องเบิ่งดูค่ะ หาหน่วยเต็มมือเลยโพดโพ ใหญ่อีหลี
สวัสดีครับ ผมกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
วันนี้ก็พาพี่น้องมาหาอยู่หากินอีกแล้วครับน้องน้ำบ่าวเคนจะพามางมหอยจูบพี่น้อง แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเคนกับสาวติ๊กในช่องใหม่นี้ด้วยนะครับ ช่องเก่าบ่าวเคนอีสานพอกะเทินหายไปแล้วครับ พี่น้องหลายคนที่ ติดตามรับชมบ่าวเคนอาจจะยังไม่รู้เนาะแต่ว่าเคยติดตามไปแล้วแต่มันหายไปอย่าลืมกดใหม่ด้วยครับ แล้วก็พี่น้องทางแฟนเพจ ก็ถ้าอยากดูคลิปหลายๆ เข้ามาติดตามใน YouTube ได้เลยครับ เพราะว่าบางคลิปบ่าวเคนก็สิบ่ได้เอาลงแฟนเพจ
แม่นจ้ะ
ครับผม
คลิปไอ้อยู่กินส่วนมากบ่ค่อยได้ลงแฟนเพจค่ะสิลงแต่ YouTube จ้ะ แฟนเพจส่วนมากสิเห็นแต่คลิปหานะบ่าวเคนเนาะ
ครับผม
คลิปไอ้อยู่กินส่วนมากที่อยู่ใน YouTube จ้ะพี่น้องทั้งแฟนเพจกดติดตาม ได้ทั้งสองช่องก็ได้เด้อจ้าถ้าอยากเห็นว่า บ่าวเคนในช่อง YouTube นี่เอ็ดหยังแน่แบบนี้
ครับอุปกรณ์ของเรา กำลัง
กับเอาเหมานำ
เพื่อปลาเพิ่นขึ้นใส่
น่ะ มัดแอวบัดนี้ มางมหอยยักษ์ที่บ่าวเคนหว่านเหตะกี้มันสิใหญ่กว่าปูมือสาวติ๊กอีกพี่น้อง
อยากกินแกงหอยพี่น้อง FC ก็อยากคือกันหลายคนอยู่
แม่นจ้ะ
บ่าวเคนก็เลยพามาหา
มางม
ม
แต่เมื่อคืนเย็นวานเนาะพี่น้องถ้าได้เบิ่งคลิปเย็นวานที่บ่าวเคนพาไปขุดกระปูเอามาแจ่วฝนตกเนาะสาวติ๊กมามื้อนี่พี่น้องหอยคาบน้ำมันขึ้นมาฮอดพี่ดิ หญ้าแดงๆนี่จ้ะแต่มันแห้งแล้วจ้ะน้ำอยู่นี่ค่ะมันสิมาไวไปไวเนาะบ่าวเคนเนาะ
แม่นครับเป็นน้ำผ่าน
เป็นน้ำผ่านบ่อสติ๊กยืนนี่น้ำถึงจะเมื่อคืนเนี่ยเอาง่ายๆจ้ะ ไปลุยกันเลยสติ๊กก็สิลงน้ำพี่น้องมือนี่
<laughs> ลงมาได้แล้วตากง
เนาะ
ถ่ายไกลบุม่วนแล้วเนาะ
พาพี่น้องลง ใกล้ๆเลยมือนี่
สิให้หนาวผู้เดียวบ่ได้หนาวน้ำกัน
เอาไปนำบ่
ติดไปนำ
เผื่อเมื่อคืนในน้ำล้นเขื่อนท่านละปลาไหลลงมาเนาะ
แม่นครับคือปลา
ว่าไม่เขื่อนดอกเขาเอื้อนอย่างฝายเก็บน้ำหมู่บ้านเนาะ
จ้า ไป ลงไปเจอกันในน้ำ
ไป มาพี่น้องเรามาถึงกลางน้ำกันแล้วตอนนี้ บ่าวเคนก่อนหน้าบ่าวเคนกะ ได้สองหน่วยสามหน่วยแล้วจ้ะ เริ่มมีแถวนี้แล้วก็เลยเริ่มถ่ายให้พี่น้องเบิ่งน้องเบิ่งแม่หน่วยหอย ใหญ่อีหลีเด้ เบิ่งมือสติ๊กอ้วนๆนี่ เอ้ากำมังลอย
เป็นอย่างบ่เคนมัดได้อยู่ ไอ้
ไปไหน ทันแน่ ทันแน่โอ้ยโมเมนต์
ตัวแล้วบางที
ตัว งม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  หอยก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ได้จักถ้วยนี่ก็คุ้มละ
เก่ง
แกงทางผู้ทางแคมผู้บ่าวเคนเอามาสิหลายเนาะ เท่าที่บ่าวเคนเคยหว่านแหแล้วติ๊กย่างในแท่นปูนนี่นี่พี่น้อง น้ำเพียงเอวนี่แหละ
โอ้โห
เย็นจ้อยจ้อย
จ้อย
หนาวบ่บ่าวเคน
หวาย
ฮดหมดแล้วเนาะ
หวาย
ว้า
หวายหนาวปานนี่ มัน
บ่ค่อยเห็นเนาะ
มันจะไปอยู่รวมกันแถวๆ
ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันข้างในคนระหว่างนี้บ่าวเคนงมไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาเบิ่งข้างในพวกพี่น้อง สิมีหน่อยมีหลายสำใดเนาะ เจอแน่บ่าวเคน
เจอ
ป้าดพี่น้องใส่มือด้วยค่ะ ป้าดคุณนะ คนละรุ่นกันเลย
คนละรุ่นกันเลย
ใส่หอยปกติสิแบบนี้พี่น้องนี่ อันนี้ทำโพดแล้ว
ใหญ่ครับ
เอาใส่เอาใส่
ตัวใหญ่ครับ
เริ่มมาแล้วเริ่มจะถึงกำแพงแล้วมันสิหลายแถวนี้เนาะ
จ้า
เจอแล้วเอิ้นเด้อ
จ้า
สติ๊กกระซอยอยู่พี่น้องเหยียบคำๆไป ฮอดกำแพงแล้วพี่น้อง
โอ้ยมันเกาะอยู่กำแพงนี่สติ๊ก
ฮะเกาะอยู่กำแพงนี่บ่ ที่ไหน เดี๋ยวพี่น้อง นี่เด้อหอยเดิมเฮา นี่นะ อย่าทำ
ลึกไปใส่ได้
อย่าทำหล่นได้ ถ้าหล่นมันก็ลงข้างล่างนั่นแหละบ่เคนกับคำเบิ่ง ทันแน่ หอยเด้บ่แม่นปลาไปซ่าๆนี่
หาในกำแพงกันเด้อ โอ้โหน้ำลึก
สติ๊กไปนำได้อยู่บ่ซะนี่
น้ำลึก
นี่เพียงคอบ่เคนนี่
จ้า
โอ้ สติ๊กก็จมเลยท่าเลยบ่ไปนำเด้อ
นี่พี่ก็
ช่วงไหนมันตื้น
ทั่วพูดเลยข้างในอีกที เคนงมหาเรื่อยๆต่อ
ให้บ่เคนงมหากับพี่น้องสติ๊กไปนำบ่ได้ ข้างหลังนี่ตื้นแน่
ตื้นเบิดจ้า
ยกเว้นล็อกนี่เนาะ
ไม่เป็นล็อกนี้
อาหารบ่เคนงมกับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าบ่อนใดสติ๊กไปได้สติ๊กจึงไปถ่ายพี่น้องเบิ่ง มาพี่น้อง มางมกัน เด็ก กินบ่เคนหวานเหได้ปลาสองตัว
โอ้โหปลาแล้ว
ขี้ต้มลึกขนาดเลยเนาะ <laughs> ขี้ต้มมันประมาณเพียงหัวเข่าสาวติ๊กนี่แหละ ถ้าลอยไปคือบ่าวเคนคือสิดีเนาะ
คิดลอยเอา
สาวติ๊กก็ต้องย่างพี่น้องป๊อดขี้ต้มบ่าวเคน เพียงหัวเข่าสาวติ๊กเลย ตีจนไปในน้ำ ที่จริงน้ำในเพียงหน้าขานี่ไม่ได้นี่
แม่น
แต่ขี้ต้มมันเพียงหัวเข่าพี่น้อง
เขียวเพียงหัวเข่า
ยืนลงไปแล้วพอดีเพียงแอว หอยนี่ก็ เดี๋ยวเจอเรื่อยๆแล้วแต่ตอนหว่านแหบ่ได้ตั้งใจเอาบาท2บาท3เนาะ บาทตั้งใจมางมหาบ่เจอ
มันกว้าง
หืม
มันกว้าง
ป๊าดขี้ตม
ดี
นี่นะ
ไง
ดีเจอแล้ว อ่ะใส่คุเลย สติ๊กเป็นคนลากบ่แม่นคุกะมัง ฮึบโอ้ย โอเคนเอ้ย อยากลอยคือบอกเคนได้ พากล้องลอยน้ำสิบ่
เป็น อยากลอยน้ำอีก
อยากลอยแล้วไปหญ้าขี้ตม นี่แน่คำมึงดู ในป่าหญ้าค่ะ นี่บ่ หาอยู่หากินพี่น้อง ได้อย่างก็เอา ฮึบ ปลามันจะเข้าหอยตีนสาวติ๊กบนนี่บอกเคน ติ๊กก็หาน้ำเด้พี่น้อง กวาดไปเลย กระดุดกระดุดเต็มตีนอยู่ ก็น่ะ
มันคือบ่เกาะมากิ่งไม้เนาะ
น่ะ แต่เก่ามันสิในกิ่งไม้ นี่แน่ ทางจะสั่นแม่
ว้าเถอะ
ที่ไหน
นี่
ดีมาเจอกัน
ตัวพวกนี้
ยักษ์สาวตัวนี่ก็เอานะ
เก่งสู้น้ำเนาะ
แกงสูตรน้ำ
ลูบไปในมันดินนี่
ขาสติ๊กอันนั้นน่ะเดี๋ยวมาลูบเด้ เดี๋ยวมาลูบมาคำกันเด้
น้ำก็ห่างเย็นเย็น
เพียงหัวเข่าตอนนี้น้ำ ที่ห้องน้องอันดาได้เนาะ
<laughs>
ไปโรงเรียน
โรงเรียน
เพิ่นมางมนำ
บ่ปิดโรงเรียนทางนี้
โรงเรียนบ่ปิดพี่น้อง ห่วงลูกอยู่ หักทางนี้ว่าบ่แม่นพื้นที่สีแดงครู ไปเรียนได้ตามปกติเพราะว่า ไปครึ่งทางแล้วบ่าวเคน จักถ้วยนี่นะ มิด
มองไปเรื่อยๆก่อน
เคนงมไปเรื่อยๆพี่น้อง มาอีกที่แล้วพี่น้องคลองต่อกันจ้ะ งมอ้อมบ่อแล้วเมื่อกี้นี่ ปลาตองเมื่อกี้มันโดดออกแล้วบ่าวเคน <laughs> อย่ามันเนาะ เป็นของแถมเป้าหมายเราคือมาเอาให้ ปกติหลายๆเด้อพี่น้องบ่าวเคนหว่านแหอะ
น้ำมาเมื่อคืนนี่ ตั้งแต่เบิด
ไอ้ตอนนี่เด้ นี่บ่ ทำมึงดู ยังบ่พอแกงเด้นี่
ได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่ อย่างน้อยก็ได้พอแกงก็เอาดอกจ้ะ ดี บ่าวเคนถ้ามีโตไปตะเตะบอกสาวติ๊กหน่อยเด้อ เตะเอาได้ นี่บ่ ได้เอา ได้เอา
ต่อ แถวต่อนี้ ลงไปในตอก่อนเด้อ อ๋อ ตอข้างใหญ่
ปกติว่าต้นไม้ต้นหนึ่งพุ่นละนี่ นอนกึ่งดึงอยู่ในน้ำนี่ ดีแต่บ่มีปลิงพี่น้องเอ้ย
บ่มี
ภาคใต้นี่บ่มี
เป็นบางพื้นที่
นะ บางพื้นที่ก็มี แถวสุราษฎร์ แถวท่าฉางหลายๆ ว่ะ
มีฮอดทากพุ้น
มันบ่าวเคนอยู่นี่ค่ะ บ่มีพี่น้อง ถ้ามีบ่าวเคนแต๋วแตกแล้ว
<laughs> ย่านที่สุดเลย
อ่ะให้บ่าวเคนงมไปเรื่อยๆก่อนพี่น้อง ไม่ยังหอย
โอ้
เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องเดี๋ยวกลับไปบ่อเก่าคือเก่าละ บ่าวเคนสิไปหว่านแหเบิ่งปลานำเผื่อติดมาในแหก็สิเก็บสะสมเรื่อยๆเนาะบ่าวเคนเนาะ
จ้า
เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดอันนี้บ่อนเก่าเฮากะ ป๊าดพี่น้องถ่ายบ่ทัน
น้ำกระจายเลย
ออกบ่
โอ้โห
ตะเพียนบ่าวเคนหว่านสิพุ่มมาเมื่อกี้นี่ ป๊าดสติ๊กทันเทตอมโลด บ่าวเคนไล่หว่าน อีกรอบนึงพี่น้อง หว่านเอาเหหว่านเอาหอยอะจ้ะแต่ติ๊กไม่ได้ลงนำบ่าวเคนว่าเดี๋ยวบ่าวเคนเอาเหห้าวเอา เพราะว่างมอะไรมันบ่ค่อยได้จ้ะ ป๊าด บัดหว่านลงเมื่อกี้นี่ไปทางไหนแล้วเนาะบัดนี้ หอยมีบ่บ่าวเคน
มีตัวใหญ่มากเลย
พุ่นน่ะหอยเต็มนึง อ้าวบ่าวเคน มันโดดลงเลยบ่ แต่เพียงสติเห็นอยู่พี่น้องตู้มลงเมื่อกี้นี่ หว่านอีกหว่านอีกบอลเก่าฮะ ได้อยู่บ่บ่าวเคน
ได้อยู่จ้ะ หอยเด้อ
มาเบิ่งกัน หอย
ปลาบ่ได้
บ่ทันปลาฮะ
ทัน
จอบบ่อนเราบ่เห็นแบบนี้ไปรี่ทางไหนแหละ
เสียดาย
บ่าวเคนเสียดายปลาตะเพียนตัวบักใหญ่ ต้องมากับ หลายๆคนเนาะ ช่วยกันรัดทันแน่นอนปลาตะเพียน ท่านเป็นน้ำ เมื่อคืนนี่น้ำล้นมาหลายเนาะ เพิ่นละมาอีกเนาะ จะได้แบบนี้ เบิ่ง
ถูกต้อง
จักถุงกางเกงถุงเสื้อพี่น้อง มา ดี
ตัวอ้วน
ไปแกงนึ่งอยู่
แกงนึ่งอยู่สดน้ำ
จะได้
ตัวอ้วน
ใหญ่อยู่ดิหอยฮะ
เห็นบ่
เลือกใส่ใหญ่ๆจักสี่หาหน่วยมาให้พี่น้องเบิ่งคักเด้อ
ดี มันจูบดินี่
ล่างมาเบิ่งจักที
น่าจะ
บ่เห็นมันแล้วสะเพียนหัน ถ้ากันมาจะใส่เนาะมันตัวใหญ่
ข้างในข้ามมาจะฝั่งคน
น่ะ พี่น้องเบิ่งดูค่ะ หาหน่วยเต็มมือเลยโพดโพ ใหญ่อีหลี
ใหญ่ หน่อย ได้หอยโลมาตัวนึง
จะมาทางไหนเนาะตัวเดียวนี่จ้ะ
หอยโลตัวหอยโลแซ่บเพื่อกัน
แซ่บนะหอยอันนี้ ต้องไปงมหอยเอ้ยสติ๊กถ้าน้ำมาช่วงนี้น้ำยังไหลอยู่
นี่ น้ำยังไหลอยู่น้ำนั่นเราก็งมมันครับ
เด้ได้แกงนึง ได้หลายอยู่ บนหอยเชอรี่นำแต่หอยจูบกระหลายอยู่จ้ะเด็ก หน่วยใหญ่ๆซอน ไปบ่าวเคนพาพี่น้องเมื
เมื่อแล้วไม่ไหวแล้วหนาว
อย่านบ่าวเคนนี่แหละหนาว
หนาวพี่น้อง
สติ๊กก็ขึ้นมารอสักพักใหญ่ๆเลย จนแห้งไปละ
<laughs> พอได้อยากได้กินแล้วครับเดี๋ยว ต้องขังไว้คืนนึงเนาะเชฟเมนูอย่างได้เดี๋ยวขังไว้คืนนึง
จ้า มื้ออื่นพุ่นละจ้ะ
ครับวันนี้เพื่อเย็นๆไปหามาเพิ่มอีกเพื่อได้แกงหม้อใหญ่ๆเอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีจ้า มันหมานจ้า